สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตากล้องตัวดำครับผมกับผมไมคิวตากล้องตัวดำครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของตากล้องตัวดำนะเพราะว่าช่องนี้ก็เป็นช่องที่ผมเปิดมา เพื่อจะได้ทุกท่านได้รู้เบื้องหลังเห็นเบื้องหลังของการทำงานของพวกผมนะก็สำหรับช่องนี้ที่ผมเปิดมาใน YouTube ก็เพื่อจะเป็นการให้ทุกท่านได้เห็นการทำงานในทีมของตากล้องตัวดำผมชื่อณัฐพันธ์ช่วยประคองชื่อเล่นชื่อไมคิวนะ จริงๆเรื่องความชอบกล้องของผมก็มีมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่าจะไปเข้าค่ายคุณธรรมอารมณ์ประมาณเข้าค่ายคุณธรรมของทางด้านศาสนาพุทธแต่ผมอะเป็นศาสนาคริสต์ศึกษาอ่าเป็นคนที่เป็นนับถือคริสต์ทีนี้ได้ไปเขาเรียกว่าอารมณ์ประมาณค่ายอะไรแล้วพอจบค่ายใช่ไหมจบจากการฝึกฝนค่ายก็จะมีการพาไปเที่ยวไปเที่ยวแบบไปเออไปเที่ยวไปดูสถานที่อะไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปทีเนี้ยจะมีคนที่รู้จักเนี่ยเอากล้องมาเออแล้วผมก็แบบอืมเหี้ยชอบเล่นกล้องว่ะน่าจะแบบน่าน่าเล่นอะไรแบบเนี้ยอยากลองเป็นตากล้องอะไรเห็นแบบรูปสวยๆอยากลองถ่ายเองก็เลยขอขอลองเล่นขอคนนั้นลองเป็นเพื่อนผมเนี่ยแหละตอนนี้ก็ยังคุยปัจจุบันนี้ก็ยังคุยกันอยู่บ้างบางทีแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้จับกล้องอีกเลยไม่ไม่เคยได้ไม่ค่อยได้จับไม่เคยได้จับแล้วก็จนกระทั่งผมเรียนจบผมไปต่อผมไปต่อมหาลัยเรียนจบจากบางสะพานน้อยวิทยาคมแล้วไปต่อมหาลัยแล้วก็เรียนสายปกครองการปกครองซึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับกล้องไม่ได้เกี่ยวกับ production ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรพวกนี้เลยจนกระทั่งว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งผมได้กลับมาอยู่กับพี่ชายผมพี่ชายผมชื่อชื่อดังเรียกว่าเอาเป็นว่าเราเรียกกันในชื่อโกดังผมอ้อก่อนหน้านั้นอ่ะผมซื้อกล้องมาก่อนตัวหนึ่งแล้วก็เห็นแกเล่นกล้องใช่ซื้อกล้องมาก่อนตัวหนึ่งกล้องไงกับแบบเก่าๆเลย Sony Alpha สองร้อยเลนส์เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองร้อย f ห้าจุดหก ประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็แกก็เลยชวนไปเล่นกล้องด้วยกันยืมกล้องแกมาถ่ายก็รู้สึกว่าโอ้ว้าวกล้องเขาก็ถือว่าใหม่ไงก็โอเคกล้องตัวเริ่มแรกที่ว่ารู้เข้าสู่วงการจริงจังของผมก็ Canon แปดร้อย ดี เลนส์ อี เอฟ หนึ่งจุดแปด แปดห้า F เอ่อ แปดห้า เลนส์ แปดห้า F หนึ่งจุดแปด ก็ถ่ายมารู้สึกว่าโอ้โหเชื่อไหม bokeh มันสวยกว่าคมภาพมันคมกว่าของเราวะก็เลยศึกษาแล้วทำไปทำมาพี่ก็บอกว่าจะขาย ตัวเนี้ย ผมผมอะผมเองก็รู้ว่าผมอะไม่มีเงินจะซื้อหรอกผมก็เลยบอกพี่ผมว่าเออผ่อนได้ไหม เออพี่ก็พี่ดำก็ให้ผมผ่อนพอให้ผมผ่อนผมก็เออเอากล้องมาก่อนนะแล้วไม่มีงานนะไม่มีงานไม่มีอะไรเลยก็พยายามหาเงินไปจ่ายก่อนเพราะเราก็ยังไม่ค่อยเป็นมากเราก็ยังแบบ อยู่ช่วงศึกษา ก็พ่อก็ช่วยมั่งอะไรมั่งก็ ว่ากันไป จนแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งผมก็ หาวิธีที่จะทำการไลฟ์สดด้วยตัวเองโดยที่ว่าไม่อยากจ้างแต่อยากได้ของตัวเองเพราะว่า มีงบน้อยเพราะเป็นการจัดบอลแบบบ้านๆตอนนั้นก็น่าจะจำไม่ผิดก็ปอนเพลงรายการปอนเพลงครับ ใช่หรือเปล่าปอนเพลงเอ็กนายกตูนใช่น่าจะเป็นรายการแรกๆแล้วพอจบรายการตอนแรกก็ตอนแรกอะคือเรามือใหม่เราก็ทำไม่เก่งอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วก็ทำไปทำทำไปแล้วก็ก็มีข้อผิดพลาดเยอะก็เข้าใจ แต่โอกาสจริงๆมันมาจาก รายการบ้านแตกครับ ครั้งแรกเลยอะบ้านแตกครับของบอหมี บอหมีกับ พี่ลินพี่จรินจรินรถบ้าน นะคนบางสะพานน้อยรู้จักอยู่แล้วบางสะพานน้อยบางสะพาน เขา เหมือนจะ จ้างไลฟ์สดของทางเจ้าเพจเจ้าหนึ่งแล้วก็โดนบิด ก็ บอกไม่ได้ว่าจะเป็นเจ้าไหนแต่ว่าก็เป็นเจ้าหนึ่งแล้วกันเจ้ามาแถวนี้บ่อย นั่นแหละแล้วบิดไปก็เขาก็เลยลองลองไว้ใจให้ผม ทำแต่นั่นแหละก็เลยเป็นงานแรกที่ได้เริ่มทำก็คืองานแบบรายการบ้านแตกครับฟุตซอล ก็โห เป็นการจับ เงิน จำนวนมากๆครั้งแรกของผมเหมือนกันภายในระยะเวลา สองถึงสาม วันเนี้ย เป็นไปเหลือเหลือเชื่อมาก แล้วก็จากนั้นก็เริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆงานหลายรูปแบบมาก ทั้ง ไลฟ์สดขึ้นบ้านใหม่ของของเซเก่งนะนะตอนแรกจะได้ไปแล้วผมแล้วผมก็แบบว่าเหมือนยังไงสักอย่าง แล้วก็รับแต่ถ่ายรูปอย่างเดียวแต่ว่าเออมีงานแปลกๆมาเยอะเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นออฟโรด ไปถ่ายรูปออฟโรดอย่างอย่างเงี้ยแบบ ถ่ายรูป รถบิ๊กฟูดอะไม่ใช่บิ๊กฟูดเขาเรียกอะไรโฟร์วิวแล้วมาแข่งกันมีวินมีอะไรแบบเนี้ยอืม แล้วก็ ถามว่า จะทำไปนานไหมผมก็คิดว่า มันก็เป็นช่องทางหาเงินที่ดีเลยทีเดียวเชียวนะฮะสำหรับช่องทางนี้นะแต่ก็ บอกตามตรงว่าเริ่มแรกก็ไม่ได้กะว่าจะได้มาถึงขนาดนี้ถึงว่าถือว่ามาไกล มากๆงานก็ทำได้หลายรูปแบบนะฮะถ้าสาเหตุที่เปิดช่องนี้เปิดทำไมเปิดมาเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้ดูให้ให้ดูว่าเออแต่ละวันของตากล้องตัวดำจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เผื่อทุกคนอยากจะติดตามอยากจะดูหรือว่าเออแบบอยากจะรู้ว่าเอ้ยทำไมแง่งรูปออกช้าจังวะอะไรประมาณนี้ก็จะได้เป็นรูปเป็นแบบ ให้ดูนะฮะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ก็ขอบคุณ supporter ทุกท่านนะฮะหรือว่าคนติดตามทุกท่าน แล้วก็ลูกค้าทุกคนที่ไว้ใจในงานของผมครับ อาจจะไม่ดีพอแต่ว่าผมก็จะพยายามต่อไปนะ แล้วก็ขอฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยฮะชื่อช่องอาจจะชื่อแปลกๆนะ คิว Comfort เป็นชื่อตอนผมเตะบอลนะ <laughs> คิดไม่อยากเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเดี๋ยวเวลาโล่มาก็ ว่าไปเรื่อยไม่น่าจะยังมีโล่ ก็คลิปนี้ก็ อย่างดีว่าอ่าคุย แนวทางของช่องนี้ก็น่าจะเป็นทั้งเบื้องหลังอาจจะเล่นเกมอาจจะเป็นพูดคุยหรือว่าอะไรสักอย่างที่อาจจะทำให้แบบทุกท่านมานั่งดูเพลินๆได้ หรือว่า อาจจะจริงจังในจริงจังอันนี้ก็แล้วแต่โอกาสนะฮะเป็นช่องเปิดมาใหม่ๆก็ฝากไปรับชมติดตามกันด้วยนะครับ Bryce.